จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองดาว ทั้งดาว VIP และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแหน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า เฮาก็มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 เมษา ก็ไปเบิ่งแนวทางแรกก่อนเนาะจ้า ของดาว VIP เฮาก็ให้เด่น 8 กับเด่น 6 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 8 วิ่งรูดก็ให้ 6 กับ 8 ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 86 87 88 89 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 67 66 65 64 จ้ะ ไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะ สำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้า ก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางของดาวปกติ ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 7 กับเด่น 8 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟัน 7 วิ่งรูดก็ให้ 8 กับ 7 ไปเบิ่งตัวเน้น แล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ 70 71 72 73 จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้ 80 81 82 83 จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทาง ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่า สำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 25 เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งสองดาว เทิงดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า